ฟังหน่อยสิ
ไม่เอา ข้าวเจ้าน้ำพริก กินกับมือ ไอ้บัว
ดูเหมือนว่าคุณไม่มีแอปที่ชื่อว่าน้ำพริกกินกับมือเลย คุณสามารถค้นหาแอปนั้นได้ใน App Store
มึงเรียนจบเตไหนนี่มึงเรียนจบเตไหนเนี่ยทีนี้
แต่ต้องเป็นตอนที่คุณไม่ได้ขับรถอยู่นะ
มึงเรียนจบเตไหนนี่แกมึงกว้างให้ไม่รู้เรื่องปึ๊ด อืมปอน มันไม่เร่งเนี่ย
ค้นหาของฉัน หรือ บ้าน
มึงหยิบ
ไหม
กูรับกับมึงกูจะว่ามันเลว ไอ้บัว
คุณต้องการส่งให้ใคร
ช่วงไอ้ ไง
คุณต้องการส่งให้ใคร
ช่วงไอ้มึงอะไรทีเดียว
คุณต้องการส่งให้ใคร
เออไม่เล่นกับมึงเลวพอกอบใจ
คุณต้องการส่งให้ใคร
โกรธเร็วกัน
กูไม่เล่นกับมึง